โอ้โหแล้วเสียงลากแปลกมากแล้วท่าเดินอย่างแปลกมัน มัน
โอ้โห
มันลากอีท่าไหนวะเนี่ย
อยู่มา
โอ้ my
ตีสามแล้ว
เดี๋ยวมันจะ
เธอตั้งหากล่ะ ที่ต้องกลัว
เอ้ยโย่เว้ย โอ้
ตกอีกแล้ว
my โอ้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสผู้ที่ชอบเอาเมาส์ อาร์ จี บี ใส่หูนะครับแล้วก็ลงคลิปไม่ค่อยตรงวัน แต่วันนี้ตรง โอเควันนี้เราก็อยู่กับ channel เพื่อนเก่าของเรานะครับ เพลินสะพรึงนั่นเองเกิดช่องพี่นานานะครับพี่แกชอบแนะนำคลิปปั่นๆมาให้ผมดู โอเค วันนี้อยู่กับเรื่อง สาวร่มแดงชีวิตเด็กหออืมจะว่าไปผมก็เคยใช้ชีวิตเป็นเด็กหอนะ ซึ่งก็มีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับได้ได้แฟนคนแรกก็ก็ตอนเป็นเด็กหอนี่แหละ เดี๋ยวกลับกลับมาเรื่องเดิมก่อนสาวร่มแดงชีวิตเด็กหอจะเป็นยังไงไป อือหือผมว่าผมไม่ได้ดู intro นี่นานโอ้ my ไม่ได้ดู intro นี่นานมากนะครับ อ๋อไม่แปลกคลิปคลิปนี้หนึ่งปีที่แล้ว อ๋อหน้าคุ้นมาก แต่ละคนหน้าอย่างคุ้น เพลินสะพรึงเรื่องผียี่สิบสี่ชั่วโมงพี่นาดาครับ ว่างๆเรามา collab กันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนอยู่วิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
อือหือ
ผมได้มาเช่าหออยู่นอกเมือง แต่ก็ห่างจากวิทยาลัยที่ผมเรียนไม่ไกลนัก
หืม
จะว่าไปแล้ว การมาเช่าหอแบบนี้
นอกเมืองแต่ไม่ไกล
มันก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นยิ่งกว่าหวยซะอีก
ทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่รู้เลยว่า หอพักแต่ละที่จะเคยมีเหตุการณ์ขวัญผวาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วหรือเปล่า
ผมมีเรื่องเยอะเลยเกี่ยวกับหอพักผีสิง <laughs> ว่างๆเดี๋ยวมานั่งเดียวแล้วกัน
หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่คนเดียว
ภาษาไทยพื้นฐาน
ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ก็ถือว่าไม่เลว
เดี๋ยว เล่มใหญ่ไปไหมเนี่ย
ระหว่างนั้น ผมก็นั่งทำงานทำการบ้านไปตามกิจประสงค์
อื
สักพัก
มหน้าตาไม่ใช่เด็กมหาลัยหรือเปล่า
ก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าผ่านหน้าห้องของผมไป
ลากอย่างนี้เลยเหรอ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนแล้ว
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อ่าฮะ
คงจะเป็นเสียงห้องข้างๆเรานี่แหละ เพราะหลายคืนมานี้ ผมชอบเปิดประตูหน้าห้องทิ้งเอาไว้ เพื่อให้อากาศมันถ่ายเท
อืม ใช่ มันร้อนนะครับ
และบางคืนก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินลากเท้า ดังมาจากห้องข้างๆเป็นประจำตกบ่ายของวันนี้เอง
สมัยอยู่หอพักนี่โคตรร้อนเลยแล้วมันไม่มีแอร์
จู่ๆ ก็เกิดมีฝนตกลงมาอย่างผิดวิสัย
เอออย่างนี้ก็เย็นหน่อย
ไอ้เราก็จะเข้าเรียนคาบบ่ายอยู่พอดี แล้วจะไปยังไงล่ะทีนี้
ก็ตากฝนไปสิครับถามแปลก
ขณะที่ผมเตรียมตัวเตรียมใจว่าจะต้องตัวเปียกเข้าห้องเรียนแน่ๆแต่พอเปิดประตูออกมา
ๆหน้ามันค
ผมก็เหลือบสายตาไปมองเห็นร่มสีแดงคันหนึ่ง
ุ้นๆเว้ย เออ
มันแขวนอยู่ลูกบิดประตูของห้องข้างๆ
ลืมบอกไปผมเคยได้ยินเรื่องร่มสาวร่มสีแดงมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเหมือนกับเรื่องนี้ไหม
แต่ห้องดังกล่าว ผมไม่เห็นว่ามีใครอยู่
อืม
เพราะสังเกตจากแม่กุญแจที่ล็อกเอาไว้อย่างดี ผมเกิดความคิดแวบเข้ามาในหัว
เองก็จะไปซุยร่มเขา
ว่าจะขอขโมยร่ม
อ่า
เฮ้ย ขอยืมร่มเอาไปใช้ก่อน
อ่ายืมยืมยืม
ว่าแล้วก็รีบคว้าร่มไปทันที
<laughs> ไม่หุบก่อนละเว้ย เออถ้าปกติต้องหุบร่มก่อนเนี่ย
พอหลังเลิกเรียน ผมก็ได้นำร่มดังกล่าวมาคืนไว้ที่ลูกบิดประตูเหมือนเดิม
เอาเมื่อคืน
คืนนี้ เวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆ
โอ้โหถ้านอนเอง
ขณะที่ผมกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงอันแข็งทื่อ
เออไม่หนุนหมอนซะด้วย
นาทีนั้น ผมก็เริ่มฝันเห็นร่มสีแดงปรากฏขึ้นมา และร่มสีแดงคันดังกล่าว มีคราบเลือดเปรอะเปื้อนเต็มไปหมด
อืม มันสีแดงอยู่แล้วแล้วโดนเลือดอีก
ในฝัน ผมตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆทันใดนั่นเอง ก็เกิดมีศพของใครไม่รู้
โอ้เดี๋ยว
นอนทิ้งร่างอยู่ใกล้ๆร่มสีแดง
ใครรู้ว่าหน้าหน้าคล้ายใครนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะ
ผมไม่แน่ใจว่าความฝัน พยายามจะสื่อถึงอะไร
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
รู้เพียงแค่ว่า
โอเค
พอตื่นเช้าขึ้นมา ผมก็เกิดมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จำเป็นต้องขาดเรียนเพื่อพักฟื้นร่างกาย
อืม เองนอนตกหมอนน่ะ
ในวันนี้ ผมก็เปิดประตูห้องรับอากาศเหมือนทุกวัน
ปวดคอดิ
ต่อด้วยมานั่งเล่นเกมอย่างเมามันอยู่คนเดียว
อือ
นาทีต่อมา ผมได้ยินเสียงห้องข้างๆ เริ่มเปิดประตู พร้อมกับได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าผ่านหน้าห้องของผมไป
มันลากอีท่าไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วเสียงลากแปลกมากแล้วท่าเดินอย่างแปลกมัน มัน
โอ้โห
มันลากอีท่าไหนวะเนี่ย
อยู่มา เกือบจะครบเดือนแล้วเพิ่งรู้ว่าเจ้าของห้องข้างๆเป็นผู้หญิงสวยซะด้วย
นั่นไง
แว็บแรกที่เห็น ถูกสเปคเลยล่ะครับ
โอเคเอง
ขาวสวยหมวยอึ๋ม สวมชุดนักศึกษาเดินถือร่มสีแดง
แต่เดินลากตีนแบบนี้เนี่ยไม่ไหวนะ
ผ่านหน้าห้องของผมไป ด้วยความหลงไหล ผมจึงรีบตามออกไปส่อง
มันลากอีท่าไหนวะ
กะว่าเห็นด้านหลังก็ยังดี
อืมแต่
แต่แล้วก็ผิดหวัง
อ่า
เพราะด้านนอกไม่เห็นมีใครเดินอยู่เลยสักคน หรือว่าเขาอาจจะรีบมากก็เป็นได้
อันนี้เสื้อไม่ได้ขาดนะคือ
แต่ที่รู้ๆในตอนนี้
โมเดลมันใหญ่กว่าเสื้อ
ก็คือ ผมเกิดไปหลงเสน่ห์สาวข้างห้องเขาเสียแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
อื ม ไหนว่าไม่มีคนอยู่
ในทุกๆวัน ผมก็มักจะเปิดประตูทิ้งเอาไว้ หวังจะมองสาวข้างห้อง เวลาที่เธอเดินผ่านมา กระทั่งเวลาล่วงผ่านไปเกือบห้าทุ่มกว่าๆ
ทำไมสรีระมันแปลกๆวะเนี่ย แต่จริงๆก็เหมือนผมแบบนี้แหละ ช่วงล่างผมจะแบบเล็กๆรีบๆ
ผมก็เริ่มได้ยินเสียงเดินลากเท้าดังขึ้นมา จำได้ ต้องเป็นเสียงเดินของผู้หญิงข้างห้องที่เราแอบปลื้มแน่ๆและเป็นอย่างที่ผมคิดไม่มีผิด
<laughs> มันเสียงลากเท้าแบบไหนวะเนี่ย
เห็นเธอคนนั้นเดินถือร่มสีแดงกลับมาที่ห้อง ว่าแล้ว ผมก็รีบทำฟอร์มอยากจะเดินเข้าไปทักทาย
โอเค ผมพยายามคิดในหัวว่าผมจะเดินลากเท้าแบบนั้นได้ยังไง
สวัสดีครับ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย พักอยู่ห้องข้างๆนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ
อือหือ
พอดีเรามีธุระ จะกลับห้องได้ก็ต้องรอหลังห้าทุ่มไปก่อน
อือหือ
เออเออเออ เมื่อวันก่อนน่ะ เราขอโทษด้วยนะ ที่แอบเอาร่มของเธอไปโดยที่ไม่ได้บอกน่ะ
โอเค คนละเรื่องกับที่ผมรู้แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เราเอาร่มมาแขวนไว้ให้นายเองแหละ
อ้าว
เพราะรู้อยู่แล้ว นายต้องใช้
เอาซะงั้น
เออ สวยแล้วก็ยังมีน้ำใจอีกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เราขอตัวก่อนนะ
ทำไมมาดูหลอนๆยังไงไม่รู้วะ โอ้
วันต่อมา หลังจากเลิกเรียนแล้ว ผมได้แวะไปยืนซื้อลูกชิ้นกินก่อนกลับบ้าน
อือหือใส่ใส่กรอกเหอะ
ระหว่างนั้น จู่ๆ แม่ค้าก็พูดขึ้นลอยๆ ถามผมว่า
ว่า
เป็นยังไงบ้าง นม พักอยู่หอใกล้ๆนี่เหรอ แล้วพักอยู่ห้องไหนล่ะ ห้องศูนย์สี่ครับ
เดี๋ยว แม่ค้าต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่าง
อ๋อ แล้วฝันดีไหม ได้ขอหวยอะไรบ้างแล้วหรือยัง
อ่า
เอ่อ
อันนี้ปกติของแม่ค้านะครับ
คืออะไรอะครับ
เขาจะถามหวยว่าฝันดีหรือเปล่า
อ้าว ไม่รู้เหรอ สองเดือนก่อนน่ะ มีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง มาเดินกางร่มจะข้ามถนน
อ่า
แต่เหมือนว่าร่มจะไปบังตา จนมองไม่เห็นรถที่วิ่งสวนมาน่ะสิ
โอเคคนละเรื่องเลย
ตูม ถูกรถชนตายคาที่ สภาพศพแขนหักบิดเบี้ยว น่ากลัวมาก
ขาหักด้วยแน่นอนเพราะว่าลากขาเดิน
เห็นเขาว่าคนตายก็น่าจะพักที่หอเดียวกันกับพ่อหนุ่มนี่แหละ
อืม อีป้ามึงไม่น่าเลย
พ่อหนุ่มพักอยู่ห้องศูนย์สี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าป้าจำไม่ผิด
ศูนย์สามหรือศูนย์ห้า
น้องคนที่ตายก็น่าจะพักอยู่ห้องศูนย์สาม
อ่า
ถ้าโชคดีคงอยู่ข้างๆห้องกันละมั้ง
ชิบหายแล้วอีป้า
พอผมนิ่งฟังมาถึงประโยคนี้
อีป้าไม่น่าเลย
ก็นึกอุทานขึ้นมาละครับ โธ่ อีป้า พูดจาสามหาว ใครเชื่อก็บ้าแล้ว
โอเค โอเค ไม่หรอกไม่
และในคืนนี้เอง
เอ็งหลงเสน่ห์เขาเฉย
ขณะที่ผมกึ่งหลับกึ่งตื่น ผมก็เริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา
อืม เอาละเริ่มแปลกละ เสียงเคาะสมจริงจนผมต้องหันไปมองประตูนะครับ
นี่มันก็ตีสองแล้ว ใครมันมาเล่นพิเรนเคาะห้องคนอื่นแบบนี้ เธอ เธอ พรุ่งนี้ฝนจะตกอีกแล้ว ฉันเอาร่มมาให้น่ะ
อืมมีน้ำใจซะด้วยผีอะไรวะเนี่ย
ผมได้ยินเสียงพูดของสาวข้างห้อง ว่าแล้ว ผมจึงตัดสินใจไปเปิดประตู
ทำไมรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง ก็พบเพียงความว่างเปล่า
และได้เห็นมีสาวข้างห้อง
ไม่ใช่แฮะ
กำลังยืนก้มหน้าอยู่ พรุ่งนี้ฝนจะตกอีกแล้ว ฉันเอาร่มมาให้น่ะ
คุณเธอเป็นพยากรณ์อากาศเหรอ
เออเออ เธอชื่ออะไร เรียนอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
ชื่อกรมอุตุ
ใช่ เราเรียนอยู่แผนกบัญชี
โอเค
เมษานี้ก็จบแล้วล่ะ
โอ้ปีสี่ซะด้วย
โอ้ ดีใจด้วยนะครับ อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงตีสามแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว
อืมเวลาอะไรสิ
เธอ
เราร้องร้องทำไม
เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่อยากให้ถึงตีสามเลย
กูร้องไห้อยู่
มีอะไรก็บอกกันได้นะครับ เธอรีบๆเข้าห้องไปเถอะ เดี๋ยวเธอจะไม่สบายใจ แล้วมันเรื่องอะไรอะครับ ทำไม
โอเค
ตีสามแล้วมันจะเป็นอะไร เธอกลัวอะไรเหรอ
โอ้ my
ตีสามแล้ว
เดี๋ยวมันจะ
เธอต่างหากล่ะ ที่ต้องกลัว
เอ้ยโย่เว้ย โอ้ my
ตกอีกแล้ว
โอ้
พรุ่งนี้ฝนจะตกอีกแล้ว ฉันเอาร่มมา ฝนจะตกอีกแล้ว ฉันเอาร่มมาให้ พรุ่งนี้ฝนจะตก
เอง เองจะโดนชนทั้งคืนเลยเหรอวะเนี่ย เป็นผมผมหลอนตายเลยแบบนี้ สลบ
ใจสั่นเลยครับตอนนั้น ไม่คิดว่าคำพูดของอีป้าขายลูกชิ้นจะเป็นจริง
อืม
ผีมันอยู่ข้างห้องเรานี่เอง
เออ
จนกระทั่งมาได้ยินเสียงฝนตกประมาณตอนตีห้า และหลังจากคืนนั้นน่ะเหรอ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะครับ ส่วนผมเอง ก็ต้องทนอยู่ต่อไปละครับ หมดตัว
เอา โอเคที่ผมกำลังจะเดานะก็คือ เขาจะเอาล่มไปใช้ไหมใช้หรือไม่ใช้นะครับ
เลือกซะที่ไหน หออื่นๆก็เต็มกันหมดแล้ว และมารู้ทีหลัง ไอ้พวกห้องอื่นๆ หลังจากที่มันรู้ข่าวว่ามีผีหลอก
มันก็ย้ายออกหมด
มันก็รีบทยอยย้ายหนีออกไปหมดทุกห้องแล้ว
อือหือ
เหลือเพียงห้องผมห้องเดียว ที่ยังทนอยู่ให้ถึงสิ้นเดือน ถึงจะได้ย้ายออกตามความประสงค์นั่นแหละครับ
หรือต้องยอรอจน
ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้
หมดระยะประกันนะครับ โอเค อืม อันนี้ไม่ค่อยปั่นนะ ค่อนข้างหลอนนะ ไม่สิ ไม่ปั่นเลยแหละ สักปีสองปีก่อนนะครับ มาน่าจะแบบออกแนวหลอนๆนะครับ แต่ระยะหลังๆมาเนี่ยออกแนวปั่นนะครับ แต่อันนี้ ผมว่าหลอนใช้ได้ คนละเรื่องกับร่มแดงที่ผมได้ยินมานะ เอ่อ ร่มแดงที่ผมได้ยินนี่ก็คือเหมือนผู้หญิงกางร่มในที่ร่มนะครับ แล้วเขาว่ากันว่าถ้าทำแบบนั้นน่ะมันจะเจอผี แล้วทีนี้ไอ้ร่มแดงนี่ก็ตามไปตลอด จนกระทั่งฉากสุดท้ายก็เหมือนฉากเนี้ย มีแต่อีร่มนะครับ ที่ลอยตามมาไม่มีใครถือร่ม โอ้พูดแล้วขนลุก อืม ไม่ปั่น คลิปนี้หลอนซะงั้น โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก และก็ขอบคุณทางช่องเพลินสะพรึงด้วยนะครับ กับพี่นานาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับ เย้